สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขยายข่าวครับวันนี้ขยายข่าวนะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่วิจัยนะสารสกัดขมิ้นชันนะครับจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายสร้างชื่อให้กับประเทศเหมือนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงที่ไต้หวันและล่าสุดที่รัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้และมีอาการต่างๆต่อไปนี้นะครับโรคกระเพาะนะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับรวมถึงข้อเข่าอักเสบชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาและได้รับรางวัลนะครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับดรณสพล โพธิ์วิจิตรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นฮะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับข้างหน้านี้นะฮะก็มีรางวัลที่อาจารย์ได้รับมาจากการวิจัย ขมิ้นชัน
ครับ
นะครับเป็นการสกัด สารจากขมิ้นชันออกมา
ใช่ครับ
แล้วหลักๆก็คือขมิ้นชันเนี่ยสามารถที่จะละลายกับน้ำได้
โดยทั่วไปไม่ละลายน้ำครับสารสารสกัดจากขมิ้นชันนะครับ
อ่า แต่ของอาจารย์นี่ละลายน้ำได้
ครับ
คุณประโยชน์ของมันคือ
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของเอ่อรักษาโรคกรดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริง
ครับ
นะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทา
ฮะ
เพราะว่าเอ่อเอ่อไอยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้
ฮะ
นะครับในในในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเราเราทำเป็นขมิ้นชันในอยู่รูปของไมเซลซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ ฮะ
เอ่อมันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอไอร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารไซโตไคน์
ฮะ
ออกมาเนี่ยพอสารตัวนี้หลั่งออกมาเนี่ยกระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกรดกรดเกลือหรือไฮโดรคลอริกออกมาก็ทำให้ปริมาณของกรดมันเยอะก็เรียก
ฮะ ฮะ
hyperacid นะครับปริมาณกรดที่สูงสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไป
อ่าให้มันเป็น balance
พอกรดมาเจอด่างมันก็ balance ลงมามันก็
อ่า
พี เอช ลงมาปกติแต่เป็นเพียงชั่วชั่วครู่แค่นั้นเอง
ฮะ อ่า
แล้วอีกอีกสักระยะต่อมามันก็กด
กลับขึ้นมาอีก
กลับขึ้นมาเป็นอีก
แต่อันนี้
ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของของในในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบ ลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
อ๋อ อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพราะว่าไม่งั้นเรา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 จะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
อ๋อคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันวันนี้ถ้าวางขายก็ขายได้เลย
ผม ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะไปเข้าประกวดได้
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นงานวิจัยในห้องแลบแล้วก็ไปประกวดกับเขา
อ๋ออย่างนั้นเขาเขาก็แทบจะก็จะแทบไม่ตกไปเลย
เขาไม่เอา อ๋อแน่นอนมันเป็นไอเดียของเราซึ่งอันนี้ก็จดทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี้ได้หมดแล้วครับ
อันนี้คือมีวางขายแล้ว
ครับผม
เคอร์มาแม็กซ์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าฮะครับ
ครับแล้วนอกนอกเหนือจากนั้นที่ที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการต่อการพกพาไปไหน
แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เราเราเรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่ห้านาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย
คุณสมบัติ
อันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
ผมเองก็มีปัญหาเรื่องกระเพาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมานะครับเดี๋ยวจะมาดื่มสดๆร้อนๆกันเลยนะฮะ
ครับเดี๋ยวคุณทิมทดลองดูได้เลย เดี๋ยวดื่มได้เลย
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าสีมันจะออกเหลืองแล้วมันก็จะไม่ตกตะกอนไม่อะไรเลย
ไม่มีตกตะกอนแล้วคงที่อยู่อย่างนี้ครับตลอดเวลาเลยครับ
ผมไม่ได้เขย่าขวดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับครับเนี่ยคงที่คงตัวอยู่อย่างนี้แหละครับ
นะครับอ่ะแล้ววิธีดื่มคือดื่มทั้งทั้งแก้วนี้เลยใช่ไหมฮะ
ทั้งทั้งทั้งขวดนี้เลยครับคุณทินครับครับผมครับ
ทั้งขวดนี้เลยฮะ อ๋อทำมาเพื่อหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งช็อตเป็น shot drink
อ๋อ shot drink เนี่ยนะฮะอ่ะไหนลองดูนะครับ
ครับผมครับ ครับ
กลิ่นกลิ่นมันออกกลิ่นมันออกมันมันหอมหอมมันหวานนะอาจารย์
ใช่ครับเหมือนน้ำผลไม้เลยครับ
เออเหมือนน้ำผลไม้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะครับอันนี้อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะดื่มโชว์
ครับ ครับ ครับครับครับ
ทางทีวีนะฮะ
ครับ
เออ
รสชาติดีครับ
ดื่มง่าย
ใช่ใช่ครับ
ออกหวานๆนิดๆวิธีการดื่มคือดื่ม
แค่นี้แหละครับ
วันละกี่ขวดเองอะ
แล้วก็โดยโดยทั่วไปถ้าเกิดคนเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับหลังจากดื่มดื่มเจ้าตัวนี้เข้าไปเนี่ย
ฮะ
ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยอาการจะเริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆพอสักสี่สิบห้านาทีแทบจะอันตรธานหายไปละ
เพราะว่าขมิ้นชันโดยสรรพคุณของมันเองเนี่ยมันเข้าไปรักษา
มันมัน มันเข้าไปมันสามารถดูดซึมเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วไปลดอาการอักเสบจากการจากการปวดตรงนั้นลงไปได้ทันที ครับ
โอ้ยอด
อันนี้ทดลองดูได้เลยครับผมไปทดลองมาหลายเวทีแล้วก็หลายประเทศ
ฮะ
นะครับในในลักษณะที่ให้ให้ผู้ป่วยนะครับทดลองดื่มดูแล้วก็จากนั้นเราเราก็บรรยายเขาฟังอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีต่อมาเรียกเขากลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วสัมภาษณ์ก็สดๆตรงนั้นเลย
ครับ อืม อืม
ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวเลยครับว่า
ฮะ
อาการเขาดีขึ้น
ครับ
ทันทีเลยครับ
วันนี้
ครับผม
ก็ได้เห็นถึงผลิตภัณฑ์ที่นำความภาคภูมิใจมาสู่ประเทศไทยแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับอาจารย์ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับคุณทินครับสวัสดีครับ